我们今天呢读这个玛纳玛尼五年级哈，这个是第一课，我们请小妹妹呢帮你们读一读哈，你们会读的可以跟着小妹妹读。OK，开始。
บทที่ 1 ทุ่มโมง พอขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มานีสูง 145 เซนติเมตร ชูใจสูงกว่ามานี 2 เซนติเมตร ดวงแก้วสูง 140 เซนติเมตร สมคิดสูงไล่เลี่ยกับมานี ส่วนปิติสูงถึง 155 เซนติเมตร แลดูตัวของเขาสูงเก้งก้าง แขนและขายาวเกะกะ เพื่อนๆในชั้นเติบโตสูงใหญ่ขึ้นตามวัย ทุกคนไม่เพียงแต่ร่างกายเท่านั้นที่เจริญเติบโต ความคิดจิตใจของพวกเขาก็งอกงามขึ้นตามลำดับด้วย รู้จักคิด รู้ว่าอะไรถูกผิด ควรทำหรือไม่ควรทำ รู้จักบาปบุญคุณโทษ เพราะทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองและครูอาจารย์ต่างร่วมมือกันอบรมสั่งสอน และฝึกฝนส่งเสริมให้พวกเขาเป็นคนดี ตั้งอกตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตลอดมา วันนั้นเพิ่งเปิดเรียนมาได้3 วัน พอถึงเวลาที่กำหนดให้ศึกษาค้นคว้า ครูประจำชั้นให้นักเรียนทำงานตามลำพัง สมคิดนั่งทำงานพลางอ้าปากหาวอดๆ เขารีบแก้ตัวกับเพื่อนๆว่า ตอนหยุดเทอมฉันไปอยู่กับปู่ที่ภูเก็ต ทำตัวสบายเกินไปเลยติดนิสัย กลางคืนพอ3 ทุ่มก็เข้านอน 2 โมงเช้าจึงตื่น ปิติฟังแล้วรู้สึกสงสัยคำว่าทุ่มกับโมงขึ้นมาทันทีว่าเหตุใดเวลากลางคืนจึงเรียกว่าทุ่ม เวลากลางวันจึงเรียกว่าโมง ทำไมจึงไม่เรียกให้เหมือนกัน เขาคิดว่าชูใจอาจจะรู้ เพราะย่าของชูใจเป็นคนช่างเล่า ชูใจกำลังคิดเลขไม่ออก รู้สึกหงุดหงิดอยู่แล้ว พอปิติมาเซ้าซี้ถามแม้ไม่ถึงกับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟก็ทำท่ากระฟัดกระเฟียด บ่นพึมพำว่าปิติคิดฟุ้งซ่าน ใครๆ เขาเรียกเช่นนี้มานานแล้ว ไม่เห็นใครสงสัย ปิติจึงไปถามครูทำหน้าที่บรรณารักษ์ ครูส่งหนังสือให้ปิติเล่มหนึ่ง ชื่อ นิทานโบราณคดี เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ปิติเปิดดูสารบัญ มีเรื่องน่าสนุกหลายเรื่อง เขาเห็นนิทานเรื่องที่หก มีเรื่องย่ำยามและทุ่มโมง ก็นั่งอ่านด้วยความสนใจ เมื่ออ่านจบเขาเก็บหนังสือไปคืนครูทำหน้าที่บรรณารักษ์แล้วกลับไปที่ห้องเรียน เพื่อนๆหลายคนยังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ บางคนอ่านหนังสืออยู่ที่มุมห้อง ปิติเตร่เข้าไปยืนข้างโต๊ะชูใจพลางพูดเปรยๆว่า ฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมเราจึงเรียกเวลากลางวันว่าโมง เรียกเวลากลางคืนว่าทุ่ม ชูใจทำเลขเสร็จแล้วจึงอารมณ์ดี หันไปพูดกับปิติว่า ไปรู้มาจากไหนล่ะ ปิติ ไหนลองขยายให้ฟังบ้างสิ ปิติเดินวางเขื่องไปยืนกลางห้อง ใครอยากฟังบ้างล่ะ ฉันจะเล่าให้ฟัง เพื่อนๆเงยหน้าขึ้นถามว่าปิติจะเล่าเรื่องอะไร พอรู้ก็พากันดีใจ เพราะทุกคนอยากรู้เหมือนกัน รีบเล่าเถอะปิติ เวลาจวนจะหมดแล้ว มานีเร่งเร้า ปิติยืดอกขึ้นอย่างภาคภูมิ พยายามวางท่าราวกับนักปราชญ์ ทำเสียงห้าวและพูดช้าๆ มีจังหวะเหมือนผู้ใหญ่ เรื่องเรียกเวลากลางวันว่าโมง เรียกเวลากลางคืนว่าทุ่มนี้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานไว้ในหนังสือนิทานโบราณคดี ซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของพระองค์ว่า ในสมัยโบราณเวลากลางวันคงจะใช้ฆ้องตีบอกเวลา เสียงฆ้องดังโมงโมง เวลาเท่าไร
ก็ตีเท่านั้นครั้ง
เช่นตีสามครั้งก็เป็นสามโมง ตีหกครั้งก็เป็นหกโมง ส่วนเวลากลางคืนใช้กลองตีบอกเวลา เสียงกลองดังตุ้มตุ้มหรือทุ่มทุ่ม เวลาเท่าไหร่ก็ตีเท่านั้นครั้ง ตีห้าครั้งก็เป็นห้าทุ่ม เพื่อนคนหนึ่งถามขึ้นว่า เดี๋ยวนี้ไม่ได้ตีฆ้องหรือกลองบอกเวลาแล้ว ทำไมยังเรียกทุ่ม เรียกโมงอยู่ล่ะ ปิติตอบ ถึงจะไม่ได้ตีฆ้องหรือกลองบอกเวลา แต่คำทุ่มกับโมงเป็นที่เข้าใจของคนทั่วไปแล้ว จึงยังคงเรียกติดปากอยู่ ถ้าไม่เรียกว่าทุ่มกับโมง แล้วเธอจะเรียกว่าอย่างไร ชูใจหันไปถาม เพื่อนคนนั้นนั่งนิ่ง นึกอยู่เป็นนานจึงตอบเสียงอ่อยๆว่า ไม่รู้สิ เดี๋ยวนี้เรามีนาฬิกาบอกเวลา เสียงนาฬิกาดังแก๊งแก๊ง เราน่าจะเรียกสองแก๊งสามแก๊ง เพื่อนคนหนึ่งออกความเห็น นาฬิกาที่บ้านของฉันดังติ๊งต่อง ติ๊งต่อง มิต้องเรียกว่าสองติ๊งต่องสามติ๊งต่องหรือ อีกคนหนึ่งค้าน มานีจึงว่า นั่นน่ะสิ ของเดิมเรียกทุ่ม เรียกโมงน่ะดีอยู่แล้ว พอพูดว่า3 โมงเช้า 3 โมงเย็นหรือ3 ทุ่มก็เข้าใจได้ทันทีว่าหมายถึงเวลาใด ถ้าเปลี่ยนเป็นแก๊งเป็นติ๊งต่อง คงต้องอธิบายทำความเข้าใจกันอยู่อีกนานจึงจะรู้เรื่องกัน คุณครูเคยสอนพวกเราว่า สิ่งใดที่ยังใช้ได้ดีมีประโยชน์และยังหาของใหม่แทนที่ให้ดีกว่าเดิมไม่ได้ ก็อย่าไปเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งใดที่มีของใหม่ใช้ได้ดีกว่าควรจะเปลี่ยนแปลง ฉันคิดว่าคำว่าทุ่มโมงนี้ ยังใช้ได้ดีอยู่ พวกเธออย่าคิดอ่านเปลี่ยนแปลงเลย ดวงแก้วพูด แล้วชี้มือไปที่ไม้กวาดเก่าๆ หลังห้องพลางว่า อย่างไม้กวาดนั่น เก่าแก่ กะรุ่งกะริ่ง กวาดห้องไม่สะอาดแล้ว ทำไมไม่คิดเปลี่ยนใหม่เสียที เพื่อนๆได้ฟังจึงพากันหัวเราะ นักเรียนที่เป็นกรรมการสวัสดิการรับว่าพรุ่งนี้จะหามาเปลี่ยน สมคิดยังสนใจเรื่องทุ่มโมงอยู่ จึงถามปิติว่าทำไมบางคนจึงเรียกเวลา6 ทุ่มว่าสองยาม ปิติย้อนถามว่าเธอเคยได้ยินบางคนเรียกเวลา6 โมงเช้าว่าย่ำรุ่ง และเรียกเวลา6 โมงเย็นว่าย่ำค่ำบ้างไหมล่ะ ชูใจร้องว่าย่าของฉันยังเรียกย่ำค่ำย่ำรุ่งอยู่ เวลา6 ทุ่มก็เรียกสองยาม ปิติอธิบายว่าคำว่าทุ่มกับโมง พวกเธอเข้าใจแล้วเหลือคำว่า ย่ำกับยาม ฟังนะ ฉันจะเล่าให้ฟัง เขาหยุดนิดหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆสนใจตั้งใจฟังยิ่งขึ้น สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ในหนังสือนิทานโบราณคดีว่า ประเพณีไทยแต่โบราณมีการให้คนอยู่เวรตามสถานที่สำคัญ ในเวลากลางวันผลัดละ6 ชั่วโมง เวลากลางคืนผลัดละ3 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่6 โมงเช้าหรือ6 นาฬิกา เขาก็ตีย่ำฆ้องระฆังเพื่อให้คนมาเข้าเวรยาม คำว่าย่ำคือตีซ้ำๆถี่ๆ อ๋อ เหมือนเราย่ำเท้าใช่ไหม ย่ำเท้าก็คือยกเท้าขึ้นลงซ้ำๆสลับกัน มานีพูด ปิติพยักหน้าพลางเล่าต่อไปว่าใช่แล้วจ้ะ และตอน6 โมงเช้าเป็นเวลาเพิ่งรุ่งสว่างจึงเรียกว่าย่ำรุ่ง พอถึงเวลาเที่ยงวันคือ12 นาฬิกาต้องเปลี่ยนเวร เขาก็ตีย่ำฆ้องระฆังเรียกให้คนที่ จะเข้าเวรยามต่อไปมาเปลี่ยนเวลาเที่ยง ผู้ใหญ่บางคนยังเรียกย่ำเที่ยงอยู่ อีก6 ชั่วโมงต่อมา ถึงเวลา6 โมงเย็นหรือ18 นาฬิกา เป็นเวลาค่ำ เขาย่ำฆ้องระฆังให้คนมาเปลี่ยนเวรยามอีกจึงเรียกว่าย่ำค่ำ พอถึงกลางคืนอยู่ยามผลัดละ3 ชั่วโมง ฉะนั้นยามหนึ่งใช้เวลาตั้งแต่6 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม ยามสองตั้งแต่3 ทุ่มถึง6 ทุ่ม ยามสามตั้งแต่6 ทุ่มถึงตี 3 คือตีกลองบอกเวลา3 ครั้งหรือ3 นาฬิกา ยามสุดท้ายตั้งแต่ตี 3ถึง6 โมงเช้าคือย่ำรุ่ง ที่มีคนเรียก6 ทุ่มว่าสองยามก็คือเวลา6 ทุ่มนั้นผ่านยามไปแล้วสองยามนั่นเอง พอปิติพูดจบเพื่อนๆก็ปรบมือให้ ดีจริง ฉันเพิ่งรู้นี่เอง ทำไมจึงเรียกเวลากลางคืนว่าทุ่ม เวลากลางวันว่าโมง เรียก6 โมงเช้าว่าย่ำรุ่ง เรียก6 โมงเย็นว่าย่ำค่ำ และเรียกเที่ยงคืนว่าสองยาม ขอบใจปิตินะ เพื่อนคนหนึ่งพูด ถ้าอยากรู้อะไรอะไรมากกว่านี้ ก็ไปหาหนังสืออ่านสิ มีเรื่องสนุกสนุกเยอะแยะ ปิติบอก เรื่องทุ่มโมง นี่เธอไปอ่านจากหนังสืออะไรนะ มานีถาม หนังสือนิทานโบราณคดีของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เธอไปหาคุณครูทำหน้าที่บรรณารักษ์แล้วเรียนท่านว่าเธออยากรู้เรื่องอะไรท่านก็จะหาหนังสือให้เอง ปิติแนะนำ ตั้งแต่นั้นมาเพื่อนๆของปิติอยากรู้เรื่องอะไรก็ไปหาครูทำหน้าที่บรรณารักษ์ ครูก็จัดหาให้ตามความต้องการ
OK，我们就读到这里为止啊。谢谢 Esther 给我们读这一段的课文，我们下一期再见。